เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ ทวนกันอย่างเร็วๆเลย แต่จะเร็วได้นักเรียนต้อง จำให้ได้ด้วย สำหรับมหากัปนั้น เราสามารถแยกย่อยเวลาในมหากัปหนึ่งๆออกเป็น สี่ช่วงเวลาด้วยกัน ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาจะเรียกว่า อสงไขยกัปถูกต้องจ้ะ หากจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเราก็อาจจะเปรียบเทียบมหากัป มันต้องจำนะจ๊ะเพราะเราจะได้ยินคำนี้คุณบ่อยๆเปรียบเทียบมหากัปเป็นเหมือนเค้กก้อนหนึ่ง ที่ถูกตัดแบ่งออกมาเป็น4ส่วนเท่าๆกัน อันนี้ก็ผ่ามะละกอเอามาถวายคุณผู้ใหญ่นะ ในมะละกอมีลูกมะละกอด้วย
เออ
แล้วก็ห่อพลาสติกอย่างดีเลย พระครูประดัชชานามา
ครับ
มอบให้
สาธุ
บอกต้องเสกไว้ด้วยว่าไอ้ลูกที่อยู่ในลูกมะละกอเนี่ยมันต้องเป็นแก้ว <laughs> แล้วยังนั้นก็แข็งเป็นหินนะ
ครับ
<laughs> อาจารย์ก็ไปผ่าแล้วเป็นไงมั่งนะ
ครับ
<laughs> มหากัปเป็นเหมือน เค้ก หนึ่งก้อนซึ่งถูกตัดแบ่งออกเป็น เท่ากันไหม เอาใหม่เอาใหม่เปรียบเหมือน ที่ถูกแบ่งออกเป็น ถูกต้องจ้ะซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งออกมานั้น ก็คืออสงไขยกัปนั่นเองตามทันไหมจ๊ะ ดังนั้นในหนึ่งมหากัปจึงมีจำนวนอสงไขยกัปเท่ากับ ถูกต้องจ้ะถูกต้องโอ้ดีมากเลย นี่ขนาดลมขึ้นนี่นะครูผู้ใหญ่ยังอเลิร์เต้ได้ ต้องจำนะจ๊ะ และในแต่ละอสงไขยกัปนั้น สี่อันนะจ๊ะสี่ชิ้นนั้น ยังจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตาม สภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปของโลก ดังนี้ ตามไปทันนะจ๊ะ ช่วงที่หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่โลกของเรากำลังถูกเพลิงเผาไหม้ ไปทั่วทุกพื้นที่ ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่าสังวัตตะอสงไขยกัป เราจะเรียกช่วงนี้ว่า ซึ่งเป็นช่วงที่โลกของเรากำลัง ถูกเพลิงเผาไหม้ไป ทั่วทุกพื้นที่ เราจึงเรียกช่วงนี้ว่า ถูกต้องจ้ะหมายถึงช่วงเวลาที่โลกกำลังถูกทำลายหรือช่วงที่กัปกำลังพินาศ นี่นะ พินาศด้วยดินมั่ง ดินด้วยน้ำ ประไลกันลมประไลกันไฟประไลกัน นี่นะ แม้ถ้า อากาศพินาศหรือวิญญาณวินาศอ๋อ แต่ยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากกิเลสของมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นเสียดายเอา หน้าที่พลเมืองศีลธรรมออกจากโรงเรียนเนี่ย กลัวมันจะเกิดเร็วสิ สังวัตตะอสงไขยกัปเนี่ย นี่ ถ้าเอาศีลธรรมออกจากโรงเรียนเลย เด็กก็ไม่รู้จะทำกันได้ถูกต้อง พอประพฤติไม่ถูกต้อง ก็คิดแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหา แล้วก็บ่น อะไรต่างๆมากมาย แต่ที่จริงเนี่ยคนที่เอาออกคือผู้ใหญ่ มันอย่างนี้เตรียมตัวให้ดีระวังสังวัตตะอสงไขยกัป
กับพี่น้อง
นี่นะ <laughs> ช่วงที่สองต้องจำชื่อจ้าชื่อจะคล้ายๆกัน เป็นช่วงเวลาที่เพลิงได้มอดดับลงไป เพลิงมอดดับนะจ๊ะ ทั้งโลกเลยนะจ๊ะ ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า เรียกว่า ถูกต้องจ้ะ สังวัตถายีอสงไขยกัปนี่เขียนอย่างนี้นะจ๊ะ หมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้ถูกทำลายลงไปเรียบร้อยแล้วจะเหลือแต่อวกาศที่ว่างเปล่าโอ้ นี่ วาบวาบเลยเนี่ยสังวัตถายีอสงไขยกัป โลกถูกเผาไหม้หมดเรียกว่า เอ๊ะทำไมนักเรียนเก่งจังเลย อ๋อในจอเนาะ โอ้ก็ลืมไปเนาะ ช่วงที่สาม เป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเรานึกภาพตามได้ทันไหมจ๊ะ เป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่ จากอวกาศโล่งๆเนี่ย จนกลายเป็นโลก อันนี้เราตัดช็อตมานะจ๊ะ ไม่อธิบายเพิ่มเติม ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า เรียกว่า ถูกต้องจ้าถูกต้องเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ วิวัตตะอสงไขยกัป เรียกว่า วิวัตตะอสงไขยกัปคือช่วงเวลาที่ ถูกต้องจ้ะ ช่วงเวลาที่โลกกำลังจะเริ่มพัฒนาจนเข้าสู่สภาวะปกติ หรือช่วงเวลาที่กลับกำลังเจริญขึ้น นี่เนาะ เมื่อวานเรามาจบแค่นี้นะจ๊ะ เราต่ออีกนิดหน่อย เราอย่านอนกันดึกเลย ช่วงที่สี่เป็นช่วงสุดท้าย ถือเป็นช่วงเวลาที่โลกเจริญขึ้น จนมีสิ่งมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลก ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า วิวัตถายีอสงไขยกัป วิวัตถายี ของเดิมมาวิวัตตะอสงไขยกัป นี่นะจะเติมถายีกันอีก โลกในยุคที่มีสิ่งชีวิต มีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลกเราเรียกว่า เรียกว่า จะเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้นะจ๊ะ อันแรกก็ไม่มีถายีอันสุดท้ายมีถายี หมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้พัฒนาขึ้น เรียบร้อยจนเข้าสู่สภาวะปกติ หรือช่วงเวลาที่กลับเจริญขึ้นจนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลก เข้าสู่สภาวะปกติ นี่เนาะ ดีไหม นี่รับรองในช่องอื่นไม่มีเด็ดขาดเลย มีอยู่ช่องเดียวคือ
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one.
The only one channel.
นี่นะ ช่องอื่นทั่วโลกรับรองว่าไม่รู้เรื่องการมาเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปของโลก ไม่รู้หรอก ทั้งๆอยู่บนโลกใบนี้ แต่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก รู้เรื่องนี้ นี่จ้ะ นี่ไม่ได้ทวงเวลานะ เรากำลังจะก้าวไป <laughs> เมื่อเราได้ทราบ <laughs> ถึงความแตกต่างของช่วงเวลา ในแต่ละอสงไขยกัปแล้วอย่าสับสนกันนะจ๊ะ ชื่อต้องจำนะ เราก็ลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกัป เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอสงไขยกัปไปแล้วนะจ๊ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกัป นี่ อันตรกัปออ่างไม้หันกาศนอหนูต่อเต่ารอเรือกอไม้หันกาศปอปา ซึ่งเป็นหน่วยของเวลาที่ถูกแบ่งย่อยออกมาจากอสงไขยกัปอีกทีหนึ่ง ตามทันไหมจ๊ะ ถ้าหากจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเราก็มาลองสมมุติกันต่อว่า ถ้าเราเอาเค้กอีกก้อนหนึ่ง เอาไม่ใช่จ้ะเอาเค้กที่ถูกตัดไปแล้วเนี่ย1 ใน 4เนี่ยนะเอามาแบ่งออกเป็นอีก4ส่วน นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ4 1 4นี่นะ ซึ่งก็คือ4อสงไขยกัป นี่เนาะ4มาตัดแบ่งย่อยให้มีขนาดเล็กลงไปอีก ตามทันป่ะจ๊ะ โดยให้แต่ละส่วนหรือในแต่ละอสงไขยกัป ถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีก64ส่วน64ส่วน64นี่นะ แต่ละส่วนหรือในแต่ละอสงไขยกัปถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีก64ส่วน ซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งย่อยออกมานี้ก็คือ อันตรกัปนั่นเอง เดี๋ยวสับสนบ่จ๊ะเนี่ย ไม่สับสนแน่นะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งอสงไขยกัป ในหนึ่งอสงไขยกัป ก็จะมีอันตรกัป ถูกต้องมากดีมากจ้ะ และในหนึ่งมหากัปซึ่งมีอยู่4อสงไขยกัป จึงมีจำนวนอันตรกัปเท่ากับ ถูกต้องจะเลขที่ออก256อันตรกัป256อันตรกัปตามทันไหม หนึ่งอสงไขยกัปก็จะมีจำนวนอันตรกัปเท่ากับ จ้า และในหนึ่งมหากัปซึ่งมีอยู่4อสงไขยกัปจึงมีจำนวนอันตรกัปเท่ากับ ถูกต้องจ้าโอ้โหนี่